กระผมตั้งใจมาหาคุณหมอวรรณเพ็ญ พิมพ์แจ่มจรัสนะครับ ซึ่งเป็นหมอทางเลือก ท่านเปิดคลินิกชื่อว่าคลินิกแพทย์แผนไทย อยู่ที่บ้านท่าพุอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรี คลินิกของท่านได้รับใบอนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุขเลขที่ 71108000163 นะครับ ท่านมีความรอบรู้แบบแตกฉานเชี่ยวชาญและก็ชำนาญมาก 3 ด้าน ด้านที่ 1 คือด้านการแพทย์แผนปัจจุบัน นะครับ เกี่ยวกับสรีรวิทยาท่านก็ร่ำเรียนมา ด้านที่ 2 คือด้านการแพทย์แผนไทย ซึ่งรักษาทุกโรคด้วยยาสมุนไพรไทยนะครับ ด้านที่ 3 เป็นความสามารถพิเศษของท่านก็คือด้านการจับชีพจร หรือที่เราเรียกกันว่าแมะนะครับ ผลจากการแมะที่ข้อมือที่ข้อศอก ท่านจะมีความสามารถบอกได้เลยครับว่าความดันเท่าไหร่ความดันโลหิต บอกหัวใจการไหลเวียนของเลือดนะครับ คือจะบอกตัวเลขนะครับ ความดันเท่าไหร่ ยูริกเท่าไหร่ นะครับ น้ำตาลเท่าไหร่ GFR เท่าไหร่เนี่ยจะบอกได้ บอกไม่ได้อย่างเดียวคือกรุ๊ปเลือด แมะแล้วตรวจไม่ได้ มีอย่างเดียวนะครับ อันนี้คือความสามารถพิเศษของท่าน นั้นการรักษาของ คุณหมอวรรณเพ็ญ ท่านก็จะรักษาโดยการตรวจโดยการแมะ ชีพจร จับชีพจร แล้วก็สั่งยาตามอาการของโรคนะครับ ซึ่งยาของท่านก็จะมีทั้งยาต้ม มีทั้งยาแคปซูล มีทั้งยาเม็ด ซึ่งเป็นยาสมุนไพรไทย ไม่มีทุกข์ไม่มีโทษ ที่จะไปกระทบกับสรีระสังขารอะไรของเรา นะครับ แต่การรักษาอาจารย์หมอเนี่ยท่านบอกว่าเราทุกคนเนี่ย เป็นหมอที่ดีที่สุด การรักษาที่ดีที่สุดก็คือต้องปฏิบัติตาม ที่ท่านสั่ง มีอยู่ 4 อย่าง นะครับ อย่างที่ 1 ก็คือเรื่องอาหารการกินการรับประทาน ท่านจะมี ห้ามไม่ให้ทานอาหารแล้วแต่โรคนะครับ แต่โดยสรุปก็คืออาหารต้องห้าม ต้องปฏิบัติไม่ทาน อย่างเช่น อาหารที่มีไขมัน ไข่ทุกชนิด น้ำมะพร้าว ถั่วทุกชนิด วัวทั้งตัว หัวหมู ตั้งแต่ชิ้นส่วนคอขึ้นไปห้ามนะครับ คอหมู หูหมู ลิ้นหมู เป็นต้น กะทิทุกชนิดนะครับ อาหารกะทิ ผลไม้ที่มีน้ำตาลสูง หน่อไม้ทุกชนิด ของหมักดองทุกชนิด ไก่ตัวผู้ เช่นไก่โต้ง ไก่ชนนี่ห้าม นะครับ ไก่ในตลาด ไก่ที่มีขายกินได้นะฮะ เพราะว่าเป็นไก่ตัวเมียทั้งหมดท่านว่า ยอดผักทุกชนิด ปลาน้ำจืดนะครับ เต่าตะภาพ ปลาไม่มีเกล็ดเนี่ยห้ามทาน นะครับเช่นปลาดุกปลาสวายปลาบึกปลาไหลกุ้งห้าม ทานได้เฉพาะแต่ปลาที่มีเกล็ดเท่านั้น อาหารทะเลห้ามนะฮะยกเว้นปลาทูกินได้ แตงทุกชนิดแตงกวาแตงร้านแตงโมแตงไทยน้ำเต้า ห้ามนะฮะ อาหารที่มีรสจัดเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดเค็มจัดหวานจัด เครื่องดื่มบางประเภทน้ำอัดลมกาแฟเครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์น้ำเย็นจัดห้าม นะครับ แล้วก็ดอกกุ้ยช่าย อันนี้ก็ห้ามนะฮะแต่บางโรคก็ไม่ห้ามแล้วแต่ว่าจะเป็นโรคอะไร นี่ข้อห้ามประการที่สองต้องทานเป็นเวลา เช้า 6 โมงเช้าครึ่ง อาหารกลางวัน 11 โมงครึ่ง 11 โมงครึ่งนะฮะ อาหารเย็น 16:30 4 โมงเย็นครึ่ง 3 เวลานี้เท่านั้นแต่ระหว่างวันระหว่างมื้อสามารถทานผลไม้ นะ บางชนิดได้ที่ไม่หวานเกินไป นะครับ 1 ห้ามทาน 2 ทานเป็นเวลา 3 ให้รับประทานหรือให้ดื่มน้ำร้อนทั้งวัน วันละ2 ลิตรถึง2 ลิตรครึ่งนะครับ เหตุที่ให้ดื่มน้ำร้อนก็เพราะน้ำร้อนนั้นจะไป ละลายไขมันในตับเป็นต้น เวลาจะทานน้ำร้อนก็ให้เป่าไอน้ำร้อนจะเข้าไปสู่จมูกเข้าไปที่ตา ตาจมูกก็จะ ได้รับการรักษาไปในตัวตาจะไม่เป็นกุ้งยิงจมูกก็จะไม่เป็นริดสีดวงจมูกเป็นต้นนะฮะดื่มน้ำร้อนไม่ใช่ดื่มแบบพรวดๆนะครับพอมันร้อนก็ต้องค่อยๆดื่มไปทั้งวัน นะครับ ประการที่4 4 ทุ่มต้องนอน นะครับวางให้ลงปลงให้ตก กลางวันเราแบกภาระมาเยอะและกลางคืนถึงเวลาต้องพักผ่อนหลับนอน4 วิธีนี้ ปรากฏว่าคนไข้ นะครับ มีชีวิตอยู่ได้ กระผมเองไปเช็คเลือด ปรากฏว่าค่าของเลือดปกติครับใน2 เดือนที่ผ่านมา เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงจักรสี่จักรธรรมธรรมะที่เป็นดุจล้อ นำพาผู้โดยสารไปสู่ที่หมายได้อย่างปลอดภัยฉันใด นะครับอาจารย์หมอวรรณเพ็ญพิมพ์แจ่มจรัสท่านก็ช่วยผู้ป่วย นะครับ โรคภัยไข้เจ็บพวกเราจะหายได้ปฏิบัติตามจักรสี่ ล้อที่1พระพุทธเจ้าท่านตรัสไปแล้วปฏิรูปเทสวาสะเราอยู่ในประเทศที่เหมาะสมอุดมสมบูรณ์ <coughs> ไปมาสะดวก จะอยู่ภาคเหนืออยู่ภาคใต้อยู่ภาคอีสานภาคกลางมาที่ บ้านทาพุด่านมะขามเตี้ยสะดวกครับยวดยานพาหนะถนนหนทาง เรียกว่าปฏิรูปเทสวาสะที่สำคัญมี location ให้ ไม่ต้องหลงทิศหลงทาง ประการที่สองสัปปริสูปัสยะคบหากษัตบุรุษ อาจารย์หมอวรรณเพ็ญพิมพ์แจ่มจรัสถือว่าท่านเป็นหมอสัตบุรุษดังที่เรียนมาแล้วมีความรู้3ด้านอย่างแตกฉาน นะครับ มีโอกาสที่เรามาคบหากับหมอผู้มีความรู้ดีความสามารถดีนี่เป็นสัพปริสูปัสยะล้อที่สอง ล้อที่สามคืออัตตสัมมาปณิธิตรงนี้สำคัญอยู่ที่เราครับ ยาที่ดีที่สุดก็คืออาหารที่อาจารย์หมอท่านห้ามไม่ให้รับประทานเราก็ไม่รับประทาน อัตตสัมมาปณิธิก็คือการตั้งตนไว้ชอบก็คือศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นศรัทธาสาธุปฏิติตาความเชื่อมั่นไม่หวั่นไหว รักษาโรคภัยได้ ตั้งตนไว้ชอบก็คือปฏิบัติตามหมอโดยเคร่งครัด เชื่อฟังท่านปฏิบัติตามท่านอัตตสัมมาปณิธิตั้งตนไว้ชอบ สุดท้าย ข้อที่1ข้อ2ข้อ3นะครับปฏิรูปเทสวาสะสัปปริสูปัสยะอัตตสัมมาปณิธิ จะรักษาไว้ได้ ก็อยู่ที่ข้อ4เนี่ยล้อที่4ปุเพกตปุญญาตา การได้สั่งสมบุญมา เราได้มีโอกาสมารักษาบุญเดิมมาเติมบุญใหม่เพื่อชีวิตชีวาของเราจะได้ยาวไกลต่อไปไม่ตายก่อนวัยอันควรอยู่ที่ปุเพกตปุญญาตานี่แหละ เพราะฉะนั้นกล่าวได้ว่า ใครได้มีโอกาสมารักษากับหมอวรรณเพ็ญ ก็ถือว่าเป็นผู้มีบุญร่วมกัน มีศีลเสมอกันมีบุญที่เคยกระทำร่วมกันมา ก็สามารถที่จะเยียวยารักษารับการเยียวยาและรับการรักษาโรคภัยไข้เจ็บก็จะห่างหายไปไม่ตายก่อนวัยอันควร เหตุนี้เองครับ จักสี่ สามารถชี้ทางออกบอกทางถูกปลูกปัญญาและรักษาโรคภัยไข้เจ็บของเรา เพื่อจะได้อยู่กับครอบครัวให้ยาวนานที่สุดนะครับ